สิ่งนี้ก่อให้เกิดการหยุดชะงักอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างพื้นฐานของประเทศได้ และสิ่งนี้เคยเกิดเหตุโจมตีในประเทศไทยมากเป็นอันดับที่ สามสิบสาม จาก สองร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้นคุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน และคำนี้ก็คือ cyber warfare
Cyber warfare ก็ประกอบด้วยสองคำไซเบอร์เนี่ยคงไม่ต้องอธิบายกันมาก ก็คือระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยโซเชียลมีเดียอะไรเนี่ยที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ พวกเรารู้จักกันดี ส่วน warfare เนี่ยคือสมรภูมิสงคราม ถ้าแปลตัวตรงตรงตัวเลยคือสงครามไซเบอร์ คือสงครามที่เกิดขึ้นโดยใช้ไซเบอร์เป็นสื่อกลาง
อาจารย์ปริญญาหอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ดังนี้ครับ
ถ้าทุกคนเล่นไซเบอร์กันด้วยความเรียบร้อย ส่งเมลกันเล่นโซเชียลกันด้วยความสุข ไม่มีโจรเลยนะ ก็ไม่ต้องมีคำว่า cyber war แต่พอมีคำว่า cyber war แปลว่ามันต้องมีคนไม่ถูกกัน แล้วมันรบกัน แล้วมันเอาไซเบอร์เนี่ยเป็นสนามรบ แต่ข่าวร้ายคือเราอยู่ในไซเบอร์ตลอด เราอยู่ในสนามรบตลอด เหมือนเรา log in ไว้เนี่ยเราออนไลน์ละ มันก็สามารถจะถูกโจมตีได้ทุกเมื่อ แล้วบางทีมันตีกันเราไม่เกี่ยว โดนลูกหลงไปด้วย เพราะฉะนั้น cyber warfare เนี่ยถ้า definition มาจริงๆเนี่ยมันเป็น conflict ของรัฐนะ หรืออาจจะเป็นรัฐกับประชาชนที่ไม่ชอบรัฐนั้น ก็สามารถจะจุดชนวน cyber war ขึ้นมาได้ war แบบ domestic war คือตีกันเองภายในประเทศตีกันเองเนี่ยรัฐกับประชาชนตัวเอง แต่บางทีรัฐไปตีกับประชาชนรัฐอื่น คือประชาชนรัฐอื่นที่ข้ามมาแฮกเราเลยอย่างเงี้ยการที่เข้ามาแฮกเนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งใน cyber war วันนี้ผมแฮกคุณผู้ที่คุณแฮกผม แต่ละคนก็จะมีแบบ red team blue team offensive defensive ก็เหมือนสนามรบบางทีเราก็รุกบางทีเราก็เป็นฝ่ายตั้งรับ
ปัจจุบันยังมีสงครามลูกผสมหรือ hybrid warfare เพิ่มขึ้นมาด้วย
เรียก hybrid warfare สงครามพันทางหรือสงครามลูกผสม ก็คือมันมีแบบใช้อาวุธกันเนี่ยพวกปืนรถถังจรวดอะไรเงี้ยแล้วก็ปั่นกันในโซเชียลด้วยตัวอย่างเลยรัสเซียยูเครนเป็น hybrid war แล้วมันยิงจรวดกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณดูสื่อฝ่ายยูเครนโอ้รัสเซียนี่โจรเลย แต่ถ้าคุณดูสื่อฝั่งรัสเซียยูเครนนี่มันโจรมากๆเลยนะแล้วคุณก็จะมีกองเชียร์เหมือนกันสองฝ่าย ไม่ใช่ว่ารบเพื่อจะเอาชนะกันอย่างเดียว แต่รบเพื่อดึงมวลชนให้มาเชียร์ฝั่งตัวเอง
การเลือกตั้งก็อาจถือเป็นหนึ่งใน cyber warfare
การเลือกตั้งเนี่ยคือ cyber war ที่จะใส่ร้ายป้ายสีที่จะอะไร information เนี่ยมันอาจจะถูก manipulate อาจจะมีความจริงครึ่งเดียว คนนี้นะหูดีมากเลย จริงๆแล้วเลวสุดๆ คนนี้เลวมากเลย จริงๆแล้วเขาไม่ได้เลวขนาดนั้น มันเป็น part หนึ่งของ cyber warfare บางทีไม่จำเป็นต้องมีจรวดรถถังอาวุธหนักไม่มี แต่เป็นอาวุธที่มาประหัตประหารกันทางจิตใจทางการทำลายชื่อเสียง
อาจารย์ยังฝากเตือนและแนะนำเกี่ยวกับ cyber warfare ไว้ครับว่า
Cyber warfare เนี่ยมันน่าจะไปเรื่อยๆ มนุษย์เราเนี่ยมันย่อมมีความคิดที่หลากหลายและมี conflict แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันทีๆรับอะไรมาอย่าเพิ่งเชื่อ เพราะว่าข้อมูลเหล่านั้นมันอาจจะเป็น information ที่มัน distort disorder ให้เราใช้ skill หาข้อมูลหลากหลายแหล่ง แล้วก็ใจเย็นหน่อย วิเคราะห์แล้วค่อยตัดสินใจว่าเราจะเชื่อหรือเราจะไม่เชื่อ พอเราเห็นปุ๊บโอ้ยคนนี้มันเลวมากเลยนะ คนนี้มันดีมากเลยนะ เราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะมันเหตุผลที่มันดีมันเลวหรือมัน เป็นอย่างนี้มันมาจากที่ไหนยังไงบอกคนที่เคยไปทำไม่ดีไว้ในอดีตแล้วก็ต้องไปค้นข่าวดูว่ามันจริงเปล่าถูกปะคือมองหลายๆมุมหลายๆด้านแล้วก็ไม่เสพสื่อช่องเดียวนะสื่อเดี๋ยวนี้มันก็มีสื่อที่ขวาจัดซ้ายจัดสื่ออสมทเนี่ยผมว่าสื่อกลางๆนะเป็นสื่อดีนะเพราะฉะนั้นเรานำเสนอ fact ความจริงไปใช่ไหมแต่ว่าบางอันนี้เขาบอกอุ้ยเรื่องนี้เสนอไปแล้วมันไม่ดีเขาก็ใส่ชักไว้ก่อนเชียร์คนนี้เชียร์คนนั้นนะหลายหลายหลายประเทศตอนนี้เขาบอกว่าเขาเลิกซื้อเสียงกันแล้วเปลี่ยนเป็นซื้อสื่อมันบางสื่อเนี่ยเขาก็มองเป็น take side ว่าความคิดของคนเขาคิดว่าอันนี้ถูกแต่เขาสามารถจะทำ cyber warfare กับสื่อฝั่งหนึ่งอันนี้เราอยู่ตรงกลางเราเป็นคนเสพสื่อทุกด้านเนี่ยถ้าเรารับข้อมูลจากทุกทิศทุกทางเราประมวลทีเดียวแต่ถ้าเราไปดูด้านเดียวที่เขาจะขวาจัดซ้ายจัดเนี่ยพอนานๆไปความคิดเราจะเปลี่ยนไม่แนะนำแนะนำว่าให้เปิดให้กว้างนะแล้วก็ใช้วิจารณญาณแล้วก็ค่อยค่อยเชื่อ
ปัจจุบันสงครามไซเบอร์มีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งการปล่อยโปรแกรมประสงค์ร้าย การแทรกซึมเครือข่ายของรัฐบาล ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก่อสงคราม โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว และหาวิธีป้องกันได้ยาก ดังนั้นการเตรียมความพร้อม อย่างการตระหนักถึงความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัว หรือการเปิดรับและตรวจสอบข้อมูลข่าวสารก่อนส่งต่อ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยได้ครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร ลองทายกันเข้ามาดูนะครับ และมาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน ติดตามได้ที่นี่ ชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์